สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ โอ้เพิ่งกลับมา จากการลงไปไถกบต่อฟาง นะครับ พี่น้องก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เหลืออยู่
มากินข้าว
แปลงหลังคอกหมูแล้วก็แปลงตะกร้านะครับ ส่วนแปลงอื่นเสร็จเรียบร้อย นะครับ เราก็ฉวยโอกาส นะครับ ช่วงเวลานี้เนาะ ฝนตกนะปล่อยๆนะฝนตกลินเมื่อคืน นะครับทำให้ดินที่นา ชุ่มนะครับ พี่น้อง ก็เลยไม่รอช้า นะครับ ลงไปไถกบ ต่อฟางไว้ให้มันเป็นปุ๋ยนะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะอ่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อ่าก็ นี่ครับพี่น้อง
ทอด
เมนูของพวกเราโอ้มือก็ดำนะครับ เมนูของพวกเรา นะครับ แม่มาต่อยทำ ผัดกะเพราหอย ขม นะครับหรือหอยจูบนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วิธีการตัดก้นหอยนะครับ เมื่อเช้าก็ทำให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ได้ชมกันแล้วนะครับเนาะก็ ถือว่าเป็น คลิปที่มีสาระดีๆนะครับเนาะหลายคนนะ อาจจะตัดก้นหอยไม่เป็น <laughs> นะครับ <coughs> อ่ะพี่น้องเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะมาจุ๊บหอยด้วยกันนะครับ
มาลูกซี่เพื่อนทานข้าว
อืม อ่ะก็รอ ต้นยางมันแห้งนะครับ ยังไม่แห้งเท่าไหร่เนาะยังหน้าดำอยู่ กินหอยนี่ กินหอยแรงดีกินหมีแรงถอย
โอ้
เหรอ ฮะ
ตกครับผม
โอ้ภูหลวงตกอีกแล้ว ส่วนมากนี่ ช่วงเวลาที่เข้าพรรษานะครับ ก็จะไม่ นิยมนะครับ ไปงมหอยมาทานนะครับ เพราะว่าอะไรนะ ช่วงเข้าพรรษา หอยมันจำศีลนะครับ ใช่ไหมลุงนึก
ไม่ได้จำศีล
ไม่ได้จำศีลบอกเอ้าไหนเขาพูดว่าหอยจำศีล
มัน มันจำศีลแค่วันเดียวสองวันมันก็ออก มันก็หิวเนาะ
อืม เมนูที่ ผมชอบที่สุดนะครับ นี่นะครับ จุ๊บหอยนะครับ หอยช่วงนี้นะครับมันจะโตอ้วนๆนะ แล้วอีกสักพักเนาะมันจะเป็นลูกไม่มันไม่อร่อยครับแบบนั้น
กินหอยก็ยังกินนังก็หมด
กินหอยนี่กว่าจะเอาข้าวเข้าปากได้เนี่ย หมดไปห้าหกตัว <laughs> วันนี้กินตอนเที่ยง ส่วนจานนี้นะครับ ไว้กินตอนแลง ทำครั้งเดียวคุ้มค่าเลยนะครับ บรรยากาศดีๆครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ ไม่มีแม้แต่แสงแดดเลย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ หรือว่าเราจะได้พักอีกในคืนนี้ เราต้องรอลุ้นนะ
มันเป็นหน่วยพวกนี้
อืม ตัวน้อยก็ยากกันเนี่ยมันจะเป็น ไข่นะ มันไข่เงี้ย
มันไข่
อืม กินหอยมันก็จะเสียงดังประมาณนี้นะครับพี่น้องเอ๋ย <laughs> เอาโอเคครับทุกท่าน คลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ